ต่อไปเป็นการสาธิตการใช้ขวดเก็บตัวอย่างน้ำกันค่ะ ซึ่งจะวัดน้ำที่ระดับความลึกต่างๆนะคะ ก่อนใช้เราจะใช้จุกยางจุกบริเวณปากขวดค่ะ เพื่อให้น้ำที่ระดับความลึกที่เราต้องการนะคะ ใส่ลงไปได้เต็มขวดค่ะ อาจจะเป็นตั้งแต่ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร แล้วแต่เราต้องการค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราใช้ ที่ระดับความลึก 1 เมตรค่ะ ซึ่งอาจจะใช้เทปนะคะดำหรือเทปขาวนะคะพันเป็นสัญลักษณ์ไว้ที่ระดับความ ลึกต่างๆนะคะ ที่เราต้องการ จากนั้นค่ะ เมื่อได้ระดับความลึก ที่เราต้องการนะคะ ก็กระตุกเส้นเชือกเพื่อเอาจุกยางออก รอให้น้ำเต็มขวดค่ะ ตามคลิปเราใช้ที่ระดับความลึก 1 เมตรนะคะ เมื่อน้ำเต็มขวดแล้วเราก็ยกขึ้นค่ะ นำตัวอย่างน้ำไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือสวิงดักจับแมลงค่ะ ซึ่งจะดักจับแมลงในบริเวณที่ เราต้องการเก็บตัวอย่างนะคะ หรือจะเป็นบริเวณผิวน้ำก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นบริเวณผิวน้ำนะคะ เราจะใช้นะคะวิธีการลาก จากซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้ายนะคะ แล้วแต่เราต้องการค่ะ อาจจะลากได้ไกลกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดู นะคะ ลากอย่างน้อยนะคะ อย่างละ 3 ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะก็เก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อยู่บริเวณโดยรอบที่เราเก็บตัวอย่าง หรือบริเวณผิวน้ำไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์